ตัวแทนบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซีพีเอฟ เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายวิทูลเลี่ยนจำรูนเลขาธิการมูลนิธิชีววิถีข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาที่สภ.รัตนาธิเบศร์ให้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 12 กันยายนเวลา 13 นาฬิกา ด้านเลขาธิการไบโอไทยให้ข้อมูลบอกว่าเพิ่งจะได้รับหมายเรียกเมื่อเย็นวานนี้หลังจากประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมสภาทนายความเดินทางไปยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายบริษัทเอกชนเมื่อวันที่ 5 กันยายนเพียง 1 วันเท่านั้นเบื้องต้นตอนนี้บอกว่าได้แจ้งรายละเอียดให้กับทนายความแล้วจะเป็นผู้ดำเนินการเกี่ยวกับคดีนี้ต่อไปนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวของชาวบ้านที่เขาได้รับผลกระทบกับการระบาดของปลาหมอคางดำที่ผ่านมาชาวบ้านกว่า 1,400 คนก็เดินหน้าฟ้องร้องบริษัทเอกชนและก็หน่วยงานรัฐทั้งคดีแพ่งและปกครองกรณีนำเข้าละเลยให้มีการระบาดของปลาหมอคางดำ ทนายความด้านสิ่งแวดล้อมเมื่อวานนี้มีวงเสวนาเขามองบอกว่าคดีสิ่งแวดล้อมของไทยเนี่ยถือว่ามีความอ่อนแอที่สุดควรจะถึงเวลาแล้วในการยกระดับให้เป็นคดีอาชญากรรมทางสิ่งแวดล้อมที่มีผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาขามาเป็นที่ปรึกษาช่วยงานผู้พิพากษาแล้วก็ยืนยันว่าปลาหมอคางดำจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นในคดีตัวอย่างเพราะตอนนี้เตรียมเก็บข้อมูลฟ้องเพิ่มอีก 5 จังหวัดครับ
เป็นการโฟกัสเฉพาะกลุ่มจังหวัด นะครับ ซึ่งคดีที่จะมีการฟ้องในลำดับถัดๆไป ก็จะเป็นการฟ้องในลักษณะของเป็นกลุ่ม จังหวัดจังหวัดไป เนื่องจากว่าการฟ้องเป็นภาพรวมทั้งหมดอย่างเช่นว่าได้รับผลกระทบจากปลาหมอคางดำเนี่ย ทั้งหมดเลยแล้วก็เอามารวมกันเนี่ยกลุ่มผู้เสียหายมันมีความหลากหลายค่อนข้างมาก แล้วก็การจัดการการวางแผนหรือการคำนวณเรื่องผลกระทบของผู้เสียหายในแต่ละกลุ่มจังหวัดมันไม่เท่ากัน อันนี้คือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ให้มีการทำคดีแยกเป็นกลุ่มจังหวัด